โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองโอ้ยเหี้ย Ken Berg นะครับ ในตอนนี้เราก็อยู่กับ Roblox ใน map ใน map Smile เหี้ยว้าวว้าว เอ่อขออภัยด้วย ผมกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์ก็เลยปิดไว้ก่อน โอเคมาเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นเป็นมนุษย์กับ คนติดเชื้อ ซึ่งแน่นอนว่าคนติดเชื้อเนี่ย ก็ไม่ต้องคิดเยอะเลย คนติดเชื้อก็เป็นคนที่จะมีลักษณะท่าทางยิ้มแย้ม และจะมีป้ายเป็นสีแดง สสีแดงอืมมึงมึงมาดิ ไอ้สีแดง สี สีแดงเหรอ สี สีแดงเหรอ สีแดง สีเขียว สีอ้า ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย ขอบคุณครับไอ้เหี้ย เสียว เสียว มึงเอาดิ มึง มึง มึงมาดิ อ่าเนียนเนียนเนียนสัตว์เนียนนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย ไป ขึ้นขึ้น ขึ้นไหนอ่ะโอ้ยเหี้ย เออ โอเค ขออภัยด้วยเมื่อกี้ ลืม มัวแต่ตีเพราะว่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรก็คือเราจะต้องเล่นเป็น เอ่อ สองฝ่าย ฝ่ายแรกก็จะเป็นฝ่ายมนุษย์ทั่วไป ก็คือผมเป็นในตอนนี้กับฝ่ายมนุษย์คนติดเชื้อที่เป็น คนที่มีรูปหน้ายิ้ม ส่วนวิธีทำให้ติดเชื้อเนี่ยก็คุณเห็นแผ่นสีขาวๆไหม คุณกระโดดเข้าไปแล้วก็คุณก็จะรู้เลยว่าคุณจะเป็นอะไร ชิบหายแล้ว เออ นั่นแหละ ไป งั้นเรา อืม ลงไปก่อนเลยครับ ลงไปก่อนเลยครับ ไอ้เหี้ย อาวุธไม่มี เอา เอาไม้เบสบอลก่อน ไม้เบสบอล เอาเฮ้ย ไปไหน อืม ไปไง นี่คือ นี่คือเกมลุมยำผีนะครับผม ลุมยำคนติดเชื้อ อืม เอาดิ เอา เอาดิ คนถล่มทุกสถาบันนะ มึงเอาไหมล่ะ ไอ้เหี้ย เออ เอาไงเดีย มันก็ ไม่รู้ว่าต้องทำ เอา อุ๊ย ชิบหายแล้ว ไม้เบสบอลกู อ่า หยิบไม้เบสบอลก่อน ก็คือเป็นเกมที่เราต้องเล่นไปเรื่อยๆ อืม อืม อย่างไง อืม เอ้ย เหี้ย เหี้ย อืม เมาดิ ออกมาดิ สัตว์มึงออกมาดิ เอาไอ้ควายแล้วมึงจะเดินไปทำเหี้ยอะไร เออ ผมอยากรู้นะ เราไปได้ไหม เออ อันนี้อยากรู้ส่วนตัว อ๋อ ไปได้ ไปได้ โอเค มึง มึง เออ เออ เอาเหี้ย ชิบหายแล้ว แล้ว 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 เอาไงต่อ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ มันคือเหี้ยอะไร ฮะ นี่มัน ด่านก้อนหินนี่หว่า จริงๆเราสามารถ เอ่อ นี่มันเหี้ยอะไรอ่ะ ไปดิ ไปให้พ้นพ้นเลย ไปไป โอเคเออกูไปละ กูมาเพื่อแค่นี้แหละโอ้คำเตือน กำลังดังกว่ามึงเอ้ยเออ เออไอ้เหี้ยเออเออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งกูโดนแดกแล้ว สมัยอินเทคเออเออ เฮ้ยนี่มึงเสียกูแน่จัดเนี่ยผมถ้าเราเป็นแบบ ผู้ติดเชื้อก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เป็นไง ถือซะว่าเป็นการคือเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเว้ยมันก็เป็นแค่การที่แบบเราต้องเอาตัวรอดให้นานที่สุดเว้ยเพื่อจะแบบ จิกเกิลจิกเกิลจิกเกิลทำไงอะ แล้วมึงทำเหี้ยอะไรอะ อืม จิกเกิลอืมอืม เออเออ เฮ้ยการระเบิดชิปหายแล้วมึงกูขออยู่กับมึงก่อน เออไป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 ให้หมดแล้วแหละ กูขอละกูไปก่อนไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ใครอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่แล้ว อืม เพราะว่าถ้าเราเห็นอย่างนี้ไหมครับมันจะเป็นเหมือนหลอดหลอดแบบแผ่นดินไหวเออถ้าแบบมันแผ่นดินไหวแล้วแล้วเรายังไม่มาหลบอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะทำให้เราตายแล้วก็ต้องไปเริ่มใหม่ แต่ตอนนี้มันหลอดยังไม่เต็มทีไม่เป็นไร แต่ว่านี่อะไรเปลี่ยนแบนเนอร์ เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนเป็นของเราเหรอ อ๋อเปลี่ยนแบนเนอร์คือเปลี่ยนชื่อไอเราก็นึกว่าเปลี่ยนอะไรสิ อืมนั่นแหละ ก็คือไปลุมยำเลย เป็นผู้ติดเชื้อต้องลุมยำอย่างมีเหตุผลหน่อยเออ กูว่าตอนนี้เราต้องหลบไปแล้วไหมวะ เออ พอพูดไปแล้วแมปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเว้ยจริง มันเล่นแค่ สี่ห้า นาทีผมก็สามารถตัดคลิปจบได้ทุกเมื่อนะแต่ว่า ผมจะมาบอกข่าวหน่อยแล้วกันเออ คือ วันที่สิบหกมิถุนายนเนี้ย คือมันจะเป็นวันที่ มันเป็นวันอะไรนะวันที่สิบหกนี่คือวันอาทิตย์ใช่ไหม อ่าวันอาทิตย์ มันจะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมแล้ว อันนี้ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้แหละว่าคืออะไรเพราะว่าวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นวันที่ทางเอ่อผู้สร้าง Bloxburg เนี่ยจะได้ทำการเปลี่ยน การแบบจากการซื้อมาเป็นเล่นฟรีส่วนคนที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยัง ยังเล่นฟรีได้เหมือนเดิมแต่ก็ได้ของรางวัลพิเศษด้วยซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเออ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะนี่ไงมันเริ่มแล้วมันจะเขียนใบบนภูเขานี่คือ อ่ะมันเริ่มแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยผม เนี่ยมันจะเริ่มถล่มลงมาช้าๆช้าๆไหมวะเนี่ยเนี่ยมันเริ่มสั่นแล้วอ่ะ ยิ่งสั่นเนี่ยเราต้องรีบหาที่หลบให้ไวเลยนะ ครับผม อันนี้งงว่า เอ๊ะ มึงทำเหี้ยอะไรอะแป๊บนึง รอก่อน ออกไป เนี่ย โอเค เราเข้าเลย เนี่ย มันสั่น สั่นเอาเลย คือถ้าเราแบบ เราเข้าไม่ทันเนี่ย เราก็ตายนะ แล้วมันก็จะ reset ภูเขากำลังวิ่งไล่ล่า มึงคิดชื่อได้ทุเรศมากเลยนะ นี่ไง เนี่ยนะ มัน มันปิดทับเลย ตึม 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 ก็ โอเค ไป ลุย ยาวไป ยาวไป นี่คืออะไร บันได อ๋อ บันได ฮะ เออ กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ เอาแล้วกูมาทำอะไร เออ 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 ไอ้เชี่ยแม่งโดนปลาฉลามแดก แมปนี้น่าจะเป็นแมป แมป อืม มาดิ โอ้ย ไอสัตว์ กูก็นึกว่ามึงเป็น มึง นี่ นี่ โอ้ย ไอ้เหี้ย มึง มานี่ มานี่ ไอ้สัตว์ มึง มานี่ มานี่ มา ว้าย ไอ้เหี้ย กูทำเหี้ยอะไร กูไปแล้ว ไอ้สัตว์ มึงแดก นี่ มึง นี่มันของกู มึงนี่ เออ ไอ้เหี้ย แม่ง มัน มันขัดขืน มันขัดขืน มึงหยุด มึงกลับมา มันดู มึง มึง กูจะฆ่ามึง จะฆ่ามึง ไอ้เหี้ย มึงตายซะเถอะมึง อ้า โอ้ย ไอ้เหี้ย มึง มึง ไอ้ดอกทอง มึงมา หลบหลบ จู๊กเหรอ เออ แม่ง โดนแล้ว เออ อือ ไอ้สัตว์ เออ อีโอ้ย กู กูยอมมึงก็ได้เหี้ย แต่ว่ากูขอ เออ สัตว์ มึงยังไม่หยุดอีก อืม พอ พอ พอสักที ชีวิตกูเนี่ย เออ มึงมาลุมสองสองกูหน่อย เออ อะไรอ่ะ อืม มาอีเหี้ย ไป เออ ไปตายทั้งคู่เลยมึง วันนี้เป็นวันของกู <coughs> ของกู <coughs> เก่งมากเพื่อน นี่แหละ ต้องอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย นี่มันคือเหี้ยอะไร อึ๊ะ อ้าว กูก็ตายไอ้เหี้ย ตายอย่างหมาเลยสัตว์ มา กูกลับมาเป็นฝั่งมนุษย์แล้ว <laughs> วันนี้เป็นวันของกู กู กูบอกแล้วกูจะเป็นตำนาน บอกตำนาน ทำเสร็จเมื่อวาน บอกโบราณไว้ก่อน โอ้ เอา เอาไอสัตว์ อ๋อ กูนึกว่าเหี้ยอะไร เอาไอ้เหี้ย มึงตายเอาตายเอา เออเหี้ย มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอ สัตว์ อ้าวเว้ยเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย มึงใช้น้ำแข็งเหรอ อ้าวเพื่อนกู ไปอีกคนแล้วเอาพวกเราก็ลุมยำเลยลุมยำเลย ลุมยำยำแม่งให้หมดเลยไอสัตว์ยำกระหม่อมเป็นเกมกระทืบผีชัดๆอ่ะไอ้เหี้ย มึงกระทืบแบบไม่มีคำว่าลังเลอ่ะ อืมเออเออ เออเออแม่แม่มันเอามันเอา อืมใจเย็นใจเย็น อืม อืม อืมเออไม่ต้องเหี้ยอะไรกันละ มึงไปกันตรงนี้แหละไอ้เหี้ย มึงเอามึงเอามึงเอาเหรอไหนไหนวะ ไหนมัน กูจะตามหามันให้เจอแล้วกูจะกระทืบแล้วกูจะฌาปนกิจ แต่มึงอยู่ไหน มึงมึงอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเอาเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย มึงรอดไปนะวันนี้ กูกูกลับมาก่อนกูกูกลับมาแล้วกูกลับมาเกิดใหม่แล้วไอ้ส้นตีนอะ เอาเหี้ยเออ ส้นตีนจริงๆส้นตีนอะไรเอาเอาเอาเหี้ยกูม่วงแล้ว เออ นี่มึงเอาเหรอ มึงไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่มึง มึงเนียนมึง มึงเหลี่ยมเหรอมึงอย่าเหลี่ยมใส่กู อ้าวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอา ควายเฮ้ยมึงจะไปตูนมันทำไม อืมอืม กูบอกเลยงานนี้แม่งไปแบบรุมประชาทัณฑ์ยับยับอ่ะ นี่เออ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 ใช่ใช่ไหมพี่พอดไม้เบสบอล กูบอกไม้กูโหด กูไม่โหดจริงกูไม่กล้ากูบอกแล้วกูกล้าไอ้พวกเนี้ยออกมาดิไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะแหนอีก เชี่ยเอ้ยอ้าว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 กูขอโทษกูกูหยอกเล่นกูหยอกเล่น หยอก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 อันนี้หยอกจริงหยอกจริงไม่ใช่หยอกปลอม เออ มึงเอาเหรอเออเอาเอาลุมลุมแม่งลุมให้สุดเลยอ่ะ เอาดิมึงออกมาดิอีสัตว์อีดอก เอา ไอ้ควายแล้วมึงจะไปใกล้ทำไมวะเออชิบหายแล้วกูกูไม่มีไม้แล้วกูกลับก่อน อืมมารอบนี้เอาใหม่ รอบนี้กูเอาใหม่ มาดิ มาดิเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูได้ช่วยกูได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เออ thank you thank you thank you ซุ่มสู thank you ซุ่มสูมึงเอาเอาชิบหายแล้วไม้ไม้กูยังไม่หยิบดีไอ้เหี้ยกูรีบ อ๋อตายแล้วไอ้เหี้ยกูรู้มันยังไม่ตายที เพื่อนมึงเข้าไปมึงระวังด้วยนะไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบเป๋งเลย นี่เอาไหมล่ะไอ้สัตว์มึงมึงเอาไหมเอาทุกคนลุมลุมแม่งเลยลุมลุมแม่งเลยลุมลุมแม่งเลย ลุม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 เฮียอะไรแล้วเดี๋ยวกูโดนลุมก่อน ลุมแม่งเลยแล้วก็ลุมแม่งเลย มึงเอาเพื่อนกูมึงมึงกลับมาดิไอ้เหี้ย เพื่อนลงไปเลยหนีไปกูถ่วงให้ เออถ่วงก็เหี้ยแล้วกูกูไม่มีของแล้วชิบหายแล้วเพื่อนเออ มึง เออเอาไงดีวะ กูกูก็กลับไม่ได้แล้วอะ ชิบหายอ่ะเดี๋ยวถ้าจบแมตช์นี้เราก็ปิดคลิปเลยแล้วกันเพราะเพราะเพราะว่ากูคิดผิดเอง เฮ้ยชิบหายแล้วกูกลับทางเดิมดีกว่า กูกลับดีกว่าไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว กูคิดไม่ทันช่วยกูด้วยกูตายแน่ๆ สีแงแก เฮลมีวิลลี่มูดหลายๆมึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งไอ้เหี้ย อย่านะไอ้สัสกูอืมกูกูจุกหลบมาได้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้สัสเพื่อนเพื่อนอืมเอาไอ้เหี้ยกูจะช่วยมึงมึงไม่ทันแล้วกูขอโทษเออกูแตกเอากูแตกเฉย เออสุดท้ายกูก็กลับมาทัน กูซื้อดาบหรือยังวะเออยังอ่ะแย่จัง ก็ ส่วน อินร้านค้าก็ไม่มีอะไรมากมีอาวุธหลัก มีเครื่องมือของตัวผู้ติดเชื้อ skin ภาพเคลื่อนไหวบูทตัวปรับเปลี่ยน ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากแล้วอ่ะงั้นก็ขอตัดจบเพียงนี้ก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่าผมก็ขี้เกียจแหละ map มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก คือ map ที่ผมเล่นมันเป็น map ที่ก็เล่นได้เรื่อยๆมันไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมาย งั้นผมก็ขอตัดจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืม กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปนะครับผมสวัสดีครับ